สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมครับก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจประธานนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเลข ห้า ตัวออก สอง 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 เก้า สาม สอง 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 เก้า สาม เลข สาม ตัวบนออก สอง เก้า สาม สอง เก้า สาม เลข สอง ตัวบนออก เก้า สาม เก้า สาม เลข สอง ตัวล่างออก สี่ เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเลข ห้า ตัวออก สอง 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 เก้า สาม สอง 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 เก้า สาม เลข สาม ตัวบนออก สอง เก้า สาม สอง เก้า สาม เลข สอง ตัวบนออก เก้า สาม เก้า สาม เลข สอง ตัวล่างออก สี่ เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมเลข ห้า ตัวออก สอง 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 เก้า สาม สอง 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 เก้า สาม เลข สาม ตัวบนออก สอง เก้า สาม สอง เก้า สาม เลข สอง ตัวบนออก เก้า สาม